สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับประเพณีลอยกระทง โดยจะมีประวัติความเป็นมาของประเพณี อุบัติเหตุที่เกิดจากประเพณี รวมถึงวิธีการป้องกันและแก้ไขอุบัติเหตุที่เกิดจากประเพณี ในส่วนของประวัติความเป็นมานะครับ วันลอยกระทงเป็นประเพณีที่สำคัญของไทย ซึ่งเป็นประเพณีที่มีความหมายในทุกๆปีวันลอยกระทงจะตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ตามปฏิทินจันทรคติของไทย พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันลอยกระทงจะตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ตามประเพณีไทย คนไทยจะทำกระทงที่ทำเองลอยลงในแม่น้ำในวันลอยกระทง เพื่อแสดงถึงความปรารถนาและพรของตน
เหตุผลในการลอยกระทง หนึ่ง เพื่อขอขมาแก่พระแม่คงคา สอง เพื่อรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของไทย สาม เพื่อรำลึกถึงการใช้น้ำของแม่น้ำลำคลอง
กรรมในวันลอยกระทงนะคะ หนึ่ง การนำกระทงไปลอยตามแม่น้ำลำคลอง สอง มีการสนับสนุนกิจกรรมในวันลอยกระทง เช่น การจัดประกวดกระทง การประกวดนางนพมาศ สาม มีการจัดพิธีวันลอยกระทงเพื่อเป็นการเผยแพร่ประเพณีไทย สี่ มีการรณรงค์ให้ใช้วัสดุอุปกรณ์ในการผลิตกระทงที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ห้า มีการเล่นดอกไม้ไฟแล้วก็พลุตะไลค่ะ
ประเพณีลอยกระทงในแต่ละภาคของประเทศไทยนะคะ ภาคเหนือนิยมปล่อยโคมลอยค่ะ ซึ่งวัสดุที่ใช้ทำนะคะทำมาจากกระดาษกับปาล์มเช่นเดียวกับการทำว่าวค่ะ มักจะนำมาจุดไฟด้านใต้เพื่อให้โคมลอยเนี่ยลอยขึ้นไปค่ะ ซึ่งประเพณีเนี่ยจะเรียกว่ายี่เป็งค่ะ ซึ่งยี่เป็งเนี่ยหมายความว่าการทำบุญในเดือนสิบสองค่ะสำหรับในภาคอีสานนะคะ ก็จะมีประเพณีลอยกระทงและการปล่อยโคมลอยเช่นเดียวกับภาคเหนือค่ะ โดยสมัยก่อนเนี่ยจะเรียกว่า สิบสองเพ็ญค่ะ ภาคอีสานเนี่ยเป็นที่นิยมและมีชื่อเสียงมากๆในเทศกาลนี้ค่ะ ภาคอีสานนิยมทำกระทงมาจากกาบกล้วยค่ะ แล้วก็จะมีการประดับไฟบนเรือให้เป็นรูปร่างต่างๆ ค่ะ เรียกว่าประเพณีไหลเรือไฟค่ะ
ภาคกลางนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นการลอยกระทงในแม่น้ำค่ะ ซึ่งจะไม่มีการลอยโคม เพราะว่าส่วนใหญ่ด้วยความที่เป็นชุมชนเมืองค่ะนะคะ เลยไม่เหมาะสม ดังนั้นบริเวณที่จัดงานนะคะ จะเป็นวัดวาอารามริมแม่น้ำและสะพานค่ะ ส่วนภาคใต้เนี่ยจะเป็นการที่ไม่ได้นับวันวันเพ็ญเดือนสองแต่จะเป็นการบรรจุอาหารลงแพเพื่อจะสะเดาะเคราะห์ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายค่ะ
ความเสี่ยงที่ก่อให้เกิดอันตรายในประเพณีลอยกระทง แบ่งออกเป็น สี่ อุบัติเหตุหลักๆ หนึ่ง อุบัติเหตุการจมน้ำ ซึ่งแน่นอนว่าการลอยกระทง เราก็ต้องไปลอยที่แม่น้ำลำคลองหรืออ่างเก็บน้ำ ซึ่งอาจจะทำให้พลัดตกลงไปในน้ำได้ แนวทางการแก้ไขนะคะ คือ หนึ่ง สร้างสะพานที่แข็งแรง มีราวจับมีรั้วกั้น สอง สร้างสไลเดอร์เพื่อลดการลงไปใกล้แม่น้ำ ซึ่งอาจจะช่วยการ ลดอุบัติเหตุจากการพลัดตกลงไปในน้ำได้ค่ะ
อุบัติเหตุจากโคมลอยนะคะ เกิดขึ้นในประเพณีลอยกระทงค่ะในการในการที่เราเนี่ยปล่อยโคมลอยในประเพณีลอยกระทงค่ะ โดยเราต้องระวัง ให้ปล่อยโคมลอยให้อยู่ห่างจากบ้านเรือนอย่างน้อย หนึ่งร้อย เมตรค่ะ แล้วก็ควรมีใบรับรองจากเจ้าหน้าที่ว่าจุดๆนั้นน่ะควรปล่อยโคมลอยได้หรือเปล่า แล้วก็ป้องกันตัวจากบุคคลนะคะ ก็คือระวังไม่ให้ประกายไฟเนี่ยไปโดนเสื้อหรือว่ากระเด็นมาโดนเสื้อไม่ไม่งั้นจะเกิดอุบัติเหตุต่อตัวเราได้ค่ะ
อุบัติเหตุจากการลอยกระทงนะคะ มักจะเกิดขึ้นกับเด็กๆ ในเทศกาลลอยกระทงและเทศกาลที่มีคนจำนวนมาก แนวทางการป้องกันนะคะ คือผู้ปกครองควรไม่ปล่อยให้เด็กคลาดสายตาและไม่ปล่อยให้เด็กอยู่เพียงตามลำพังค่ะ
อุบัติเหตุจากประทัดพลุตะไลนะครับ มีให้เห็นกันเห็นบ่อยครั้งตามข่าวนะครับทำให้เกิดการสูญเสียของอวัยวะ เช่น นิ้วขาด มือขาด ถึงจะมีกฎหมายมาออกมานะครับ ว่าไม่ให้เล่น แต่ก็ยังมีผู้ฝ่าฝืน นำมาเล่นรวมถึงเด็กนะครับนำมาเล่น ทางนี้ผู้ปกครองควรเข้มงวดนะครับ ไม่ให้เด็กนำมาเล่นเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุไม่คาดฝันนะครับ
อุบัติเหตุที่เราจะมานำเสนอวันนี้นะครับ จะเป็นอุบัติเหตุที่มาจากการพลัดหลง โดยสถานที่ที่นำเสนอนะครับ จะเป็นสถานที่เพียงเรื่องสมมุติในการจัดทำวิดีโอเท่านั้นนะครับ นี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการพลัดหลงนะครับ โดยที่มากันเป็นกลุ่มแต่มีหนึ่งคนเห็นสิ่งที่น่าสนใจและจะแยกไปดู แต่ไม่บอกกล่าวกับคนอื่นทำให้เกิด การพลัดหลงโดยที่ไม่คาดฝันได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการแก้ไขนะครับ โดยที่เราถ้าเรามาเป็นกลุ่มนะครับ ก่อนที่จะเลี้ยวไปไหนหรือไปดูสิ่งใดนะครับ ก็ควรที่จะบอกกันและเดินไปพร้อมกันนะครับ เพื่อป้องกันการพลัดหลงนะครับ ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่ทำให้เกิดการพลัดหลง โดยที่เดินเล่นโทรศัพท์มาตลอดเวลานะครับ โดยไม่สนใจข้างทางหรือว่าเพื่อนๆเลยนะครับทำให้เกิดการแยกกันและเกิดการพลัดหลงได้ครับ วิธีการแก้ไขนะครับ งดใช้โทรศัพท์ในขณะที่เดิน และสนใจสิ่งรอบข้างให้มากขึ้น เพื่อจะไม่ให้เกิดอันตรายนะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ